สวัสดีค่ะนะคะ สบายดี สบายดีพระอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ ไหยิ้มสิ <laughs> โอ้ยตายแล้ว พี่ต้นแซวหล่าอีกแล้ว โอ้ยกระเพาะขึ้น หาก็กินข้าวเช้า เป็นหยังคือปะให้เจ้าของหิวค่ะ พี่เจ๊กหนึ่งมากอะบ่ได้ไปนำเขาเจ้า มื้อนี้ ไปสั่งเครื่อง ไปสั่งเครื่องแล้วก็ไปอ่า ไปสั่งอ่าเครื่องหมายถึงว่าเครื่องที่สิเอาไปบ้านนะคะ บ้านหลังน้อยนะ แล้วก็ไปซื้อเครื่องซื้อของ โอ้ย หลายรายการพี่น้องปวดหัว สบายดีน้องคำหลายสอยู่สะหวันนะเขตค่ะ แล้วก็เลยบ่ได้ไปวัดป่ามหาโชคกับพี่แจ็คหนึ่ง เสียดายเสียดายพี่น้อง สวัสดีค่ะ เรารักเป็ดน้อยพ่อนิพนธ์นะคะ สบายดีลูกพ่อ บ่ได้อยู่เทิงฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำสักนำน้ำเจ้า รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจลัดฟ้า หรือสิล่มจมธรณี สิมีบ่น้อวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน และขอฟังเสียงแน่นแน่ และขอเสียงกรีดยาวยาวส่งสู่ดาวขึ้นสู่ฟ้าศรัทธาเจ้าอย่าห่างไกล ฝากสาวนาคนนี้ไว้ในใจอยู่นิรันดร์กาลจากนี้นานแสนนาน ให้ฮักฉันเด้อแฟนเด้อยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าลูกสาวดำนาเกี่ยวข้าวเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ด้วยแรงแห่งรักคอยพักใจสู้เป็นดาวจะลัดฟ้า หรือสิลมจมธรณีสิมีบ่น้อวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน และขอฟังเสียงแน่นๆ ยืนยันว่าแฟนแฟนยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่า และขอเสียงกรีดยาวยาวส่งสู่ดาวขึ้นสู่ฟ้าศรัทธาเจ้าอย่าห่างไกล ฝากสาวนาคนนี้ไว้ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้นานแสนนานให้ฮักฉันเด้อแฟนเด้อ โอ๊ย หล้าก็ฝึกอยู่นะคะ ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิล่มจมธรณี สิมีบ่น้อวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน และขอฟังเสียงแน่นๆ ยืนยันว่าแฟนแฟนยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่า และขอเสียงกรีดยาวยาวส่งสู่ดาวขึ้นสู่ฟ้าศรัทธาเจ้าอย่าห่างไกล ฝากสาวนาคนนี้ไว้ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้นานแสนนานให้ฮักฉันเด้อแฟนเอ่ย ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาว บ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเรา ดำนาเกี่ยวข้าวเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ด้วยแรงแห่งรักคอยผลักใจสู้ ยืนยันคงอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวหมดแรงใจใจรักอ่อนแรง อย่าลา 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 ยังคุ้นเคย ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาว บ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเรา ทำนาเกี่ยวข้าวเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ด้วยแรงแห่งรักคอยผลักใจสู้ ยังยืนคงอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวหมดแรงใจ ใจรักอ่อนแรง โอ้ยขอบคุณมันนี่แชทนะคะกำลังใจจากพี่ พี่สาวคนสวยนะคะ พี่เอ่อเจ เจเอ่อเดี๋ยวนะคะ กดใจก่อน J A N T H T F นะคะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะ ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่นอหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาว บ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเรา ดำนาเกี่ยวข้าวเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ได้ด้วยแรงใจรักคอยผลักใจสู้ โอ้ยยังคงยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวขาดแรงใจใจรักหมดแรง ม่วนได้เพลงนี้หลากะมักเด้ เดี๋ยวสิฮ้องเพลงให้ฟังนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ <laughs> ขอบคุณด้วยนะคะ